สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็น เจ Fight Club อยุธยาสังเวียนที่มีแต่ความรุนแรงรอยยิ้มและมิตรภาพตามมาดูทางด้านซ้ายมือผมชื่อ
วันพีชนวินบางบานครับ
อาชีพอะไรเอ่ย
ค้าขายครับ
ต่อยมากี่ครั้งละ
ยังไม่เคยครับ
โอเคนำดูด้านขวามือผมชื่อครับ
อ้น RIP ครับ
อ้นอะไรนะ
อ้น RIP
ต่อยมากี่ครั้งแล้ว
ต่อยมาครั้งหนึ่งแล้วครับ
ไฟต์คลับใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะโอเคนะครับนะหันหน้าเข้าหากันแล้วจ้องตากันครับจ้องตากัน นะฟังกรรมการอย่างเดียวนะไม่ไหวบอกบอกเลยนะมีเวลาให้คุณหนึ่งยกสามนาทีทำมันให้ดีที่สุดฟันยางครับมา มา อ่าโอเคไป พร้อม พร้อมพร้อม เฮ้ย
ใจเย็น
หายใจลึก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  ดีขึ้นยัง ดีขึ้นยัง ไม่ไหวบอกไม่ไหว ไหวเอาไหวนะ ไหวไหม ไหวยังไหวยังไหวยัง มา มา
โอ้ดูเดือดครับมีรางวัลให้แน่นอน เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที หนึ่งนาที สู้หน่อยกันหน่อยสู้หน่อยกันหน่อย โอเจ็บโอเจ็บ อยู่ให้ครบอยู่ให้ครบหายใจหายคอกันหน่อยหายใจหายคอกันก่อน หายใจกันก่อนหายใจกันทั้งคู่ก่อน
ใจลึกหายใจลึกหายใจลึก
หายใจหายใจ
ไม่เป็นไรพักได้เราพักได้ โอเคไหมโอเคยัง พร้อมนะอ่าอ่า ต่อยเลยต่อยเลยไป
สิบวิสุดท้ายนะสิบวิสุดท้ายนะ พีนะ นะอีกสิบวิสุดท้าย พีสิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้าย อดนะพีนะสิบวิสุดท้ายนะ
วิ่งท้าย
ขอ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  สิบวิสุดท้าย
มาพร้อม สิบวิสุดท้ายพร้อม
สิบวิสุดท้ายนะ
มา เฮ้ย เป็นไงอ่าเราพูดก่อนเป็นไงบ้าง ยอดครับ
ครับเดี๋ยวมีรางวัลครับคู่นี้มีรางวัลนะครับผม
เอาฝากดูแลด้วยกอดกันกอดกันโอเค
ร้านเยอะร้านแอบแซ่บ กรรมการป้าครับแจกมานะครับแจกกันคนเท่าไหร่ครับ
นี่นะ
คนละพันคนละพัน
คนละร้อย จัดดีเคฟซีครับ
พี เค เอฟ ซีครับผม
คนละพัน
คนละพันครับ พี เค เอฟ ซีแล้วก็ ร้านเยอะกับร้านแอบแซ่บครับให้คนละห้าพันบาท ร้านแอบแซ่บคนละห้าพันบาท
เลยไอ้สัตว์มึงอย่ามาทำเรื่องตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club พวกกูซัดกันหมัดต่อหมัดจนทำคนดูยิ่งแค่ตายสัตว์จะหิวตีนหรือหิวหมัดจะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเด็หมัดกูพร้อมจะเสิร์ฟใส่ที่คางเข้าที่ตายสัตว์ถ้าหิวเมื่อไหร่กูแวะมาเด็เข้ามาเด็มึงเข้ามาเด็ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้